กราบเรียนท่าน คณะกรรมการ ที่เคารพทั้งสามท่านนะครับ ครับ ผมขออนุญาตรายงานผลการปฏิบัติงาน ในภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ อของ ตัวผมเองนะครับ โรงเรียนบ้านช่องลมนะครับ จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะครับห้าสิบแปดคนนะครับก็ เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะครับก็ประมาณสิบคนนะครับ ข้อมูล ครูและบุคลากรนะครับของโรงเรียนนะครับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ ประกอบไปด้วยนะครับ คุณครูประจำชั้นอนุบาลนะครับก็ได้แก่นางสาววรังคณาขุนแก้วนะครับ คุณครู ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับก็ได้แก่ นางสาวนพพรสกิจเกิดนะครับ คุณครูประจำชั้นปีที่สองประถมศึกษาปีที่สองนะครับได้แก่นางสาว บุญพิทักษ์นุ่นภักดีนะครับ ประถมศึกษาปีที่สามนะครับก็ได้แก่ นางราตรีปฏิสิทธิ์นะครับ คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับก็ได้แก่นายคุณครูประสิทธิ์ทรัพย์แพรนะครับ ชั้นประถมประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ ว่าที่ร้อยตรีสรวุฒิโตเกิดนะครับ และคุณครูประจำชั้นประถมประถมศึกษาปีที่หกนะครับก็ได้แก่นางสาวอรพินอบอาลีนะครับ การ ประเมินนะครับในตอนที่หนึ่งนะครับก็คือการประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานนะครับด้านที่หนึ่งนะครับเรื่องของการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา นะครับในข้อแรกข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ การจัดระบบประกันคุณภาพแล้วก็การนำผล การประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับ โรงเรียนบ้านช่องลมนะครับได้มีการจัดทำการประกันคุณภาพภายในโรงเรียนนะครับโดย ใช้ วงจร พี ดี ซี เอ เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ ก็เราก็เริ่มจากการเตรียมนะครับ สร้างความตระหนักแต่งตั้งคณะกรรมการในการทำงานนะครับจัดทำมาตรฐาน การศึกษานะครับจัดทำแผนพัฒนาและก็แผนปฏิบัติการประจำปีนะครับ พร้อมทั้ง ข้อมูลสารสนเทศต่างๆนะครับแล้วก็ดำเนินการตามแผนนะครับ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบติดตามนะครับในการประเมินคุณภาพ มาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนนะครับแล้วก็จะทำรายงานเผยแพร่เพื่อพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องนะครับ ประสิทธิผลนะครับในการดำเนินโครงการ การประกันคุณภาพนะครับ ซึ่ง ในตอนนี้นะครับโรงเรียนบ้านช่องลมนะครับได้เข้ารับการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอกนะครับจากสำนักรับรองมาตรฐานและการและการประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศในรอบสี่นะครับ ซึ่ง ทาง ผู้ประเมินนะครับได้แจ้ง ผล การยืนยันซึ่งเป็นฉบับร่างนะครับ โดยให้โรงเรียนได้รายงาน ยืนยันในตัวฉบับร่างไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ได้ดำเนินการประเมิน คิว ซี นะครับตอบกลับให้กับผู้ประเมินเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งขณะนี้นะครับเรา รอผลการประเมินฉบับจริงนะครับจาก สำนักรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศนะครับ ครับอันนี้เป็นผลการปฏิบัติงานนะครับ ครับ หนึ่งจุดสอง การกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจนโยบายและแผนกลยุทธ์นะครับ ซึ่งโรงเรียนเรานะครับ ทุกๆงานนะครับเราขับเคลื่อนโดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ เราเริ่มจากการวิเคราะห์สภาพนะครับความต้องการ กำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจนะครับกลยุทธ์ จัดทำแผนนะครับ ทั้งแผน พัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับแล้วก็แผนปฏิบัติการประจำปี นะครับดำเนินการตามแผนนะครับมีคณะกรรมการมีปฏิทินติดตามตรวจสอบ แล้วก็มีการปรับปรุงประเมินปรับปรุงนะครับเพื่อนำผลนั้นไป ปรับปรุงใช้ในการจัดทำแผนในปีต่อไปนะครับ ในการในการทำงานนะครับเราขับเคลื่อนโดย วงจร พี ดี ซี เอ นะครับเพื่อ ให้งานเป็นไปอย่างมีระบบนะครับสู่เป้าหมายสู่ความสำเร็จนะครับทั้งครูผู้บริหารและก็บุคลากรนะครับโดยเน้นการมีส่วนร่วมนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราได้จากการทำงานนะครับก็คือโรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปีนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแล้วก็ส่งผลให้นะครับมีผลการทดสอบนะครับในปีการปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสูงขึ้นนะครับทั้ง โอ เน็ต เอ็น ที แล้วก็ อาร์ ที นะครับ ครับอันนี้เป็นแผนภูมิในเรื่องของ ผลการปฏิบัติงานนะครับทั้ง โอ เน็ต เอ็น ที แล้วก็ อาร์ ที นะครับซึ่ง จะสังเกตได้ว่านะครับทั้งการสอบทั้งสามระดับนะครับก็ มีผลการพัฒนาที่สูงขึ้นนะครับ ครับ หนึ่งจุดสาม ครับการสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของ ครูบุคลากรในสถานศึกษาผู้ปกครอง ชุมชนนะครับแล้วก็สังคมนะครับ ในการบริหารงาน เราใช้รูปแบบของ บี พี ที เอ็น Model นะครับก็คือสร้างสถานศึกษาสร้างคนดีสู่สังคมนะครับก็โดยใช้ วงจรนะครับ B นะครับการสร้างคุณธรรมในองค์กร นะครับ P นะครับก็เป็นการบริหารงานแบบการมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็ตัว T นะครับก็ทำงานเป็นทีมนะครับ N ก็คือการสร้างเครือข่ายนะครับ ซึ่งก็เป้าหมายก็คือการ พัฒนานักเรียนพัฒนาผู้เรียนนะครับ นะครับอันนี้เป็นการขับเคลื่อนในการทำงานนะครับ ครับประสิทธิภาพประสิทธิผลที่เกิดขึ้นนะครับก็อย่างที่ผมได้นำเรียนในเฟรมต่อมาเฟรมที่ผ่านมานะครับก็ ส่งผลให้การทดสอบนะครับระดับชาติสูงขึ้นนะครับ ครับต่อไปเป็นด้านที่สองนะครับการบริหารจัดการเรียนรู้นะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับก็คือ การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษานะครับซึ่ง โรงเรียนบ้านช่องลมนะครับได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตร สถานศึกษานะครับแล้วก็ผ่านการเห็นชอบนะครับของคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ ทั้งหลักสูตรสถานศึกษาแล้วก็หลักสูตรรายสาระนะครับแล้วก็ดำเนินการติดตามนะครับเพื่อปรับปรุงการใช้หลักสูตรนะครับ ครับก็ส่งผลให้โรงเรียนมีหลักสูตรโรงเรียนบ้านช่องลมนะครับปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับวงเล็บฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ แล้วก็หลักสูตรสถานศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับทุกกลุ่มสาระนะครับ ครับ สองจุดสอง นะครับ การบริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้นะครับ ในภาคเรียนที่หนึ่งนะครับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ยนะครับในช่วง สถานการณ์นะครับการแพร่ระบาดของ เชื้อโรคโควิด สิบเก้า นะครับในการจัดการ เรียนรู้นั้นเราได้ปรับนะครับแล้วก็เน้นมาตรฐานตัวชี้วัดนะครับที่ในแต่ละระดับนะครับที่ ต้องรู้นะครับแล้วก็ควรรู้นะครับส่วน มาตรฐานตัวชี้วัดควรรู้นั้นเราใช้การเรียนรู้โดยการบูรณาการนะครับ อย่างแรกนะครับ นะครับรูปแบบแรกก็คือการเรียนแบบ on hand นะครับก็ ใช้ในระดับประถมวัยนะครับแล้วก็ถึง ชั้นประถมศึกษาประถมศึกษาปีที่สามนะครับโดย ระดับประถมวัยนั้นนะครับในการจัดการเรียนการสอนนั้นก็ให้มีรูปแบบที่หลากหลาย นะครับสอดแทรกบูรณาการการพัฒนาและก็วิถีชีวิตประจำวันนะครับส่วน ประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามก็จะมุ่งเน้นกลุ่มสาระ การเรียนรู้ภาษาไทยและคณิตศาสตร์เป็นสาระหลักนะครับเน้นการอ่านการอ่านออกเขียนได้นะครับแล้วก็ใช้ภาษาเป็นแล้วก็คำนวณได้นะครับส่วนเนื้อหาอื่นๆนั้นก็จัดเป็นรายวิชาบูรณาการนะครับ ส่วนที่สองคือการเรียน on hand แล้วก็ on-site ออนไลน์นะครับโทษทีนะครับ on hand และออนไลน์นะครับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึง ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับโดย ให้ยึดกลุ่มสาระหลักนะครับเป็นรายวิชาเฉพาะ ส่วน วิชาอื่นนั้นก็ให้เป็นเรื่องของการบูรณาการนะครับ เราเพิ่มเติมในส่วนของ การจัดการเรียนรู้นะครับ เพื่อเตรียมตัวรับรองรับในการ เตรียมความพร้อมนักเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นชั้นป หก นะครับชั้นป หนึ่ง นะครับในเรื่องของการอ่านนะครับแล้วก็การเตรียมตัวในเรื่องของ โอ เน็ต เอ็น ที นะครับ คุณครูนะครับได้ นัดเด็กนะครับมา เรียนแบบ on on-site นะครับ ในช่วงวันอังคารพุธพฤหัสนะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็เพื่อที่จะให้นักเรียน มีความพร้อมนะครับในการ เตรียมตัวเข้ารับการทดสอบนะครับแล้วก็เราก็ป้องกันนะครับ เว้นระยะห่างตามมาตรการ นะครับของการแพร่ระบาดใน ปัจจุบันที่เราต้องเน้นความปลอดภัยนะครับ ในการจัดเรียนการสอนนะครับโรงเรียนได้จัด ให้นักเรียนและผู้ปกครองมารับใบงานนะครับเราจะรับใบงานกันใน ทุกๆวันอังคารนะครับทุกวันจันทร์และทุกวันอังคารนะครับ นักเรียนก็รับส่งงานนะครับส่วนการติดต่อสื่อสารนั้น คุณครูก็จะมีกลุ่มไลน์นะครับกลุ่มไลน์ของผู้ปกครองประจำชั้นกลุ่มไลน์นักเรียนในชั้นนะครับเพื่อที่จะ ติดต่อสื่อสารนะครับจัดการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็มีการรับส่งงานตรวจงานนะครับก็จะเป็นวงจรแบบนี้นะครับในทุกสัปดาห์นะครับ ครับ สองจุดสาม การจัดระบบแล้วก็การนิเทศการจัดการเรียนรู้นะครับโรงเรียนบ้านช่องลมใช้กระบวนการ พี แอล ซี นะครับ ในการ ดำเนินโครงการนะครับเรามีการจัดทำโครงการนะครับแล้วก็ มีการวางแผนงานนะครับ บันทึกนะครับผลนะครับความต้องการปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็นำเอาสิ่งเหล่านั้นมาวิเคราะห์ข้อมูลนำเสนอข้อมูลนะครับแล้วก็จัดทำรายงานนะครับเพื่อปรับปรุงกลับเข้าไปสู่ในเรื่องของการจัดทำเครื่องมือนะครับการนิเทศนะครับ ส่วนใหญ่นั้นในปีการศึกษานี้นะครับ โครงการนิเทศภายในสถานศึกษาก็เน้นในเรื่องของห้องเรียนคุณภาพนะครับ ครับ สองจุดสี่ ครับการจัดระบบและการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับ ในช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ในภาคเรียนที่หนึ่งนั้นเราเป็นการประเมินเพื่อปรับปรุงและพัฒนานะครับโดย ใน การประเมินนั้นเรา ได้เน้นนะครับในสามส่วนด้วยกันนะครับก็คือ ในตัว knowledge นะครับคือความรู้นะครับในตัว process skill นะครับก็คือในส่วนของทักษะกระบวนการ attitude นะครับคุณลักษณะที่เกิดขึ้น นะครับโดยให้ทุกชั้นเรียนนั้นนะครับครอบประเมินให้ครอบคลุมทั้งสามด้านแล้วก็ มีแบบบันทึกนะครับในการ วัดประเมินผลนะครับภายใต้สถานการณ์ที่เป็นอยู่นะครับในภาคเรียนที่หนึ่งนะครับก็ มีแบบบันทึกต่างๆนะครับโดย ในแบบบันทึกนั้นนะครับก็นักเรียนก็ต้องมีพฤติกรรมทั้งสามตัวก็คือ เค พี เอ นะครับ ครับ สองจุดห้า นะครับในเรื่องของการบริหารจัดการสารสนเทศนะครับเทคโนโลยีและสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้นะครับ เรามี โครงการแล้วก็มีการดำเนินการในสองส่วนก็คือ สารสนเทศนะครับเพื่อการบริหารจัดการสถานศึกษา นะครับในเรื่องของ ข้อมูลสารสนเทศต่างๆนะครับเพื่อใช้ในการวางแผนนะครับแล้วก็ตัดสินใจ นะครับในส่วนที่สองก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนการเรียนการสอนนะครับก็ เรามีการพัฒนาด้านอุปกรณ์นะครับก็มี ห้องห้องคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อ ให้นักเรียนได้สืบค้นข้อมูลนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อให้คุณครูได้ใช้นะครับในห้องเรียนในการพัฒนาให้เป็นห้องเรียนที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็มีสื่อการเรียนการสอนนะครับแต่ละชั้นเรียนนะครับเพื่อให้เด็กได้พัฒนาตนเองนะครับ ครับด้านที่สามนะครับเป็นการบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษานะครับ สามจุดหนึ่ง การบริหารจัดการงบประมาณนะครับการเงินสินทรัพย์นะครับซึ่งเราก็ ใช้กระบวนการ พี แอล ซี นะครับเรามีการประชุมจัดทำโครงการนะครับจัดทำแผนงาน นะครับแล้วก็มีการตรวจสอบติดตาม นะครับโครงการต่างๆนะครับเพื่อนำ เอารายงานผลการนั้นมาปรับปรุงและพัฒนาต่อไปนะครับ ก็ในการดำเนินการนะครับโรงเรียนก็ได้ดำเนินการ จัดทำแผนแล้วก็ปฏิบัติงานตามแผนนะครับ การใช้จ่ายประจำปีตามกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับ ครับ สามจุดสอง การบริหารจัดการงานบุคคลนะครับ ในส่วนแรกนะครับเราบริหารโดยให้ ผู้ร่วมงานทุกคนมีส่วนร่วมนะครับในการแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็ เพื่อพัฒนางานนะครับเพื่อพัฒนาองค์กรนะครับเพื่อ นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพของนักเรียนนะครับในส่วนที่สองก็เป็นการบริหารโดยการเสริมแรงจูงใจนะครับโดย การนำการทำร่วมงานการทำงานร่วมกับคุณครูนะครับพร้อม ที่จะให้คำปรึกษานะครับแล้วก็ร่วมงานแก้ปัญหานะครับ อุปสรรคต่างๆนะครับเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความราบรื่นและมีประสิทธิภาพนะครับ ก็ผลที่เกิดขึ้นก็การทำงาน ของทุกท่านนะครับในองค์กรก็ทำให้ มีความสุขในการทำงานนะครับแล้วก็ คุณครูก็ยังมีการเข้ารับการอบรมนะครับทางออนไลน์อย่างต่อเนื่องเพื่อการพัฒนาตนเองนะครับ สามจุดสอง การบริหารจัดการสถานศึกษานะครับสภาพ แวดล้อมบรรยากาศให้เอื้อต่อผู้เอื้อต่อการเรียนรู้นะครับ เราก็ขับเคลื่อนโดยวงจร พี ดี ซี เอ เหมือนเดิมนะครับก็ มีการวางแผนก็คือมีการจัดทำโครงการนะครับปรับปรุง สิ่งแวดล้อมนะครับให้เอื้อต่อการเรียนรู้แล้วก็เน้นเรื่องของความปลอดภัย นะครับ มีแผนงานมีการติดตามนะครับตามปฏิทิน นะครับแล้วก็มีการสรุป นะครับก็ส่งผลให้ โรงเรียนก็ มีสภาพแวดล้อมนะครับที่เอื้อต่อการเรียนรู้นะครับแล้วก็เกิดความปลอดภัยกับนักเรียนนะครับ ครับ สามจุดสี่ ครับ การบริหารกิจกิจการนักเรียนและการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับก็ เราขับเคลื่อนโดยมีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับแล้วก็ กิจกรรมสภานักเรียนนะครับ จากการ ปฏิบัติกิจกรรมในในเรื่องของระบบดูแลนะครับเราก็มีเรื่องของการเยี่ยมบ้านนะครับแล้วก็ ข้อมูลนักเรียนรายบุคคลนะครับซึ่ง การเยี่ยมบ้านในปีนี้ก็ก็ในภาคเรียนนี้นะครับก็ ยังไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าเราติดปัญหาในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับอย่างที่ สถานการณ์ในปัจจุบันนะครับแต่เราก็ติดต่อสื่อสารกันทาง กลุ่มไลน์ต่างๆนะครับ ครับเราก็มีการช่วยเหลือนักเรียนนะครับใน กลุ่มนักเรียนที่ติดเชื้อนะครับก็แล้วก็นักเรียนกลุ่มเสี่ยงนะครับที่ผ่านมานะครับ ครับด้านที่สามการพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพแล้วก็และวิชาชีพนะครับ สี่จุดหนึ่ง นะครับการวางแผนพัฒนาตนเองด้านความรู้ทักษะ และคุณลักษณะ บุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ในส่วนผมเองนะครับก็พัฒนาตนเองด้วยการ อบรมนะครับออนไลน์ต่างๆนะครับแล้วก็ เข้าร่วมประชุมรับฟังนโยบายนะครับ ทั้งจากกลุ่ม โรงเรียนนะครับแล้วก็จากนโยบายจากระดับเขตพื้นที่นะครับ สี่จุดสอง นะครับการส่งเสริมพัฒนาผู้อื่นนะครับด้านความรู้ทักษะคุณธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็ จัดให้มีการ ให้คุณครูได้พัฒนาตนเองนะครับด้วยการศึกษาอบรมทางออนไลน์นะครับ การจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดนะครับของโรคในปัจจุบันนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้ให้คุณครูได้มีเครือข่ายนะครับ เพื่อการพัฒนาตนเองนะครับ สี่จุดสาม นะครับเป็นผู้นำนะครับในชุมชนแห่งการเรียนรู้นะครับก็ มีการปรึกษาหารือมีการประชุมหรือ พี แอล ซี นะครับประจำเดือนทุกเดือนนะครับ ในเรื่องต่างๆนะครับทั้ง เรื่องงานวิชาการนะครับเรื่องของ การพัฒนา ตนเองนะครับในเรื่องของ การบริหารงานทั่วไปนะครับในทุกๆเดือนนะครับเราจะมีการประชุมกัน นะครับก็ ถือโอกาสนั้นเป็นการ จัด พี แอล ซี นะครับของโรงเรียนนะครับประจำเดือนนะครับ ตลอดจนตัวกระผมเองนะครับในปีนี้ก็ยังเป็นคณะกรรมการของสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับของอำเภอขานุวรักษบุรีนะครับ ส่วนที่ห้าคืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายนะครับก็เป็นคณะทำงานนะครับของกลุ่มโรงเรียนนะครับก็ ดูแลในเรื่องของการบริหารงานทั่วไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นกรรมการสมาคมครูนะครับของอำเภอขานุนะครับ ครับตอนที่สองครับ การประเมินการปฏิบัติตนเองในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมนะครับและจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับ ส่วนที่หนึ่งตอนที่ข้อที่หนึ่งนะครับมีความซื่อสัตย์สุจริตรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นนะครับใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับผมเองพร้อมทั้ง คณะครูนะครับก็ได้จัดทำแล้วดำเนินการบริหารงานต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณนะครับเป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปีนะครับเป็นไปตามแผนการใช้จ่ายนะครับก็ถูกต้องนะครับตาม กฎระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับ ข้อสองนะครับการการปฏิบัติตนตามระเบียบกฎหมายนโยบายและคำสั่งของผู้บังคับบัญชา นะครับในส่วนนี้นะครับก็ ปฏิบัติตามหลักนะครับระเบียบที่เกี่ยวข้องและคำสั่งของผู้ผู้บังคับบัญชานะครับ ข้อสามนะครับมีความวิริยะอุตสาหะตรงต่อเวลานะครับอุทิศเวลาให้แก่ราชการนะครับ ในส่วนนี้ก็ ผมเองก็มีส่วนร่วมนะครับในการ พัฒนานักเรียนนะครับในการเตรียมความพร้อมนะครับในการทดสอบระดับต่างๆนะครับร่วมกับคุณครูนะครับ เพื่อให้นักเรียนนะครับมีคุณภาพตามเป้าหมายที่เราได้วางไว้นะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับคุณครูและนักเรียนนะครับในเรื่องของ การทำความดีนะครับตามโครงการคุณธรรมนะครับจริยธรรมทางการศึกษานะครับ ข้อสี่ครับมีจิตสำนึกที่ดีนะครับมุ่งมุ่งบริการ ต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัตินะครับก็ให้ข้อมูลข่าวสารนะครับ กับส่วนผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทางการศึกษานะครับโดยไม่ปิดบังข้อมูลนะครับแล้วก็มีการสื่อสารข้อมูลต่างๆทางกลุ่มไลน์ผู้ปกครองนักเรียนนะครับ ส่วนข้อห้านะครับรักษาคุณภาพมาตรฐานตามวิชาชีพนะครับแล้วก็จรรยาบรรณวิชาชีพ นะครับก็อบรมนะครับแล้วก็พัฒนาตนเองนะครับแล้วก็ ศึกษานะครับดูงานนะครับเท่าที่สามารถทำได้นะครับแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเรียนรู้ทางออนไลน์นะครับแล้วก็ติดต่อหาความรู้ทางเครือข่ายทางวิชาการนะครับคือกลุ่ม ผู้บริหารนะครับในกลุ่มบ้านไร่ดอนแตงนะครับแล้วก็ ในกลุ่มรุ่นผู้บริหารด้วยกันนะครับ ข้อหกครับการรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กรชุมชนและสังคมนะครับก็ในส่วนนี้ก็ร่วมรับฟัง รับนโยบายเพื่อมามาปฏิบัตินะครับทั้งระดับกลุ่มแล้วก็เขตพื้นที่นะครับแล้วก็ ร่วมกิจกรรม ในองค์กรชุมชนนะครับตามมาตรการการป้องกันโรคในปัจจุบันนะครับ ครับผลงานที่ภาคภูมิใจนะครับที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ การนำเอารูปแบบของโรงเรียนสถานศึกษาสร้างคนดีสู่สังคมมาใช้นะครับก็คือ บี พี ที เอ็น ที เอ็น Model นะครับซึ่งก็ส่งผลนะครับให้โรงเรียน บ้านช่องลมนะครับมีผลการทดสอบดังที่ผมได้กล่าวมาในปีการศึกษา สองพันสิบสาม ทั้งส่วน โอ เน็ต เอ็ม ที อาร์ ที นะครับก็สูงขึ้นนะครับสูงขึ้นอย่างมากนะครับในปีการศึกษาที่ผ่านมา และล่าสุดนะครับโรงเรียนก็ได้รับ รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสองดาวนะครับตาม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปีพศสองพันสิบสี่นะครับระดับสำนักงานเขตพื้นที่ นะครับก็เป็น สิ่งที่เราภูมิใจนะครับใน โรงเรียนเล็กๆซึ่งเราก็ เป็นโรงเรียนที่ได้รับการ ประกันว่าเราเป็นโรงเรียนเล็กนะครับที่มีคุณภาพนะครับ ภายใต้ stand alone นะครับ โรงเรียนขนาดเล็กที่สามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตนเองนะครับก็ในส่วนของการนำเสนอนะครับผลการปฏิบัติงานนะครับใน ภาคเรียนที่หนึ่งนะครับปีการศึกษา สองพันสิบสี่ ก็ขออนุญาตนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ